4 กฎเหล็กที่ช่วยปกป้อง Account Line ของคุณให้ปลอดภัยจากมิจฉาชีพ ต้องยอมรับเลยนะครับว่าปัจจุบันนี้โปรแกรมแชทหลักของประเทศไทยเรานั่นก็คือ Line นั่นเองนะครับ มีผู้ใช้มากกว่า 50 ล้านคนครับ เราก็ใช้แอปพลิเคชัน Line ในชีวิตประจำวันของเราในแทบจะทุกอย่างเลย คุยกับเพื่อน คุยกับแฟนนะครับ รวมไปถึงคุยงานวิดีโอคอลต่างๆเองนะครับ แล้วก็ service อื่นๆอีกเพียบเลย และในช่วง 2 ปีที่ผ่านมาต้องบอกเลยว่าช่วงล็อกดาวน์เราใช้ Line เยอะขึ้นมากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสั่งอาหารช้อปปิ้งอ่านข่าวต่างๆนะครับ หรือแม้แต่บางคนนี่ก็ใช้ LINE ในการทำธุรกิจขายของด้วย และแน่นอนนะครับ แอปไหนคนใช้เยอะเนี่ยมันก็จะมีคนไม่ดีอย่างมิจฉาชีพเนี่ยเขาเข้ามาเพื่อจะทำความเสียหายหลอกลวงเรานะครับ ตอนนี้ก็เห็นข่าวกันเพียบเลยแก๊ง call center ปัจจุบันนี้ผมยังได้รับการโทรมาหาอยู่เลยนะครับ เชื่อว่าหลายคนก็โดนนะฮะแต่อย่างของ LINE เองเนี่ยก็จะมาในรูปแบบของการ hack account นะครับ หรือไม่ก็เป็นตัวปลอม account ของแบรนด์ต่างๆ มาเพื่อหลอกหรือว่าสร้างความเสียหายให้กับเรา และวันนี้ครับผม Q TAYMEE ครับจะมาแชร์เคล็ดลับ 4 กฎเหล็กช่วยปกป้อง Account Line ของคุณให้ปลอดภัยจากมิจฉาชีพครับ จริงๆ แล้วต้องบอกว่าปกติเวลาเราสมัคร Account Line เนี่ยความปลอดภัยมันมีอยู่ในระดับหนึ่งอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นการตั้ง password เองนะครับแล้วก็ผูกกับเบอร์โทรศัพท์ของเราด้วย แต่บัญชีของคุณก็อาจจะโดนแฮ็กได้อยู่ดีนะครับอย่างสถานการณ์นี้ที่ผมนึกออกนะครับนั่นก็คือ การที่คุณไปล็อกอินเครื่องอื่นๆทิ้งไว้แล้วลืม logout นะครับ อันนี้ส่วนใหญ่จะเป็นคอมพิวเตอร์นะครับ อย่างที่ทำงานหรือว่าที่เรียนเอง อันนี้ก็มีสิทธิ์โดนแฮ็กได้ ซึ่งเราสามารถปิดการอนุญาตให้เข้าสู่ระบบในเครื่องอื่นๆได้ครับ เวลาที่มีการล็อกอินเข้ามาจากเครื่องอื่นๆที่น่าสงสัยนะครับ ให้รีบทำดังนี้เลย ให้เราเข้าไปที่ตั้งค่าบัญชี แล้วก็ปิดตรงอนุญาตให้เข้าสู่ระบบ เพียงแค่นี้เนี่ยเครื่องอื่นๆก็จะถูก logout หมดเลยนะครับ แล้วก็ไม่สามารถใช้ Line ล็อกอินเข้ามาในบัญชีของเราได้ด้วย แต่ถ้าให้ดีที่สุดนะครับ ก็อย่าลืม logout บัญชีทุกครั้งเวลาคุณไป sign in ในเครื่องอื่นๆนะครับ ในคอมพิวเตอร์เครื่องทำงานหรือว่าคอมพิวเตอร์ที่เรียนนั่นเองครับและแนะนำเพิ่มอีกเล็กน้อยนะครับ ตรงนี้ในตั้งค่าแล้วก็บัญชีเนี่ยให้ปิดเข้าสู่ระบบด้วยรหัสผ่านด้วยนะครับเผื่อใครที่เขาขโมยรหัสผ่านเราไปได้เนี่ยก็ไม่สามารถล็อกอินเครื่องอื่นๆได้เช่นเดียวกัน และในเคสที่โดนแฮ็กจริงๆนะครับไม่ทันแล้วเราปิดเปิดอะไรไม่ทันแล้วนะครับก็ให้คุณสามารถเข้าไปตรงนี้เลย สามารถเข้าไปแจ้งได้เลยที่เว็บไซต์ contact-cc.go cc.line.me ครับซึ่งสามารถรายงานปัญหาการใช้งานได้ทุกเรื่องเลยนะครับไม่ต้องเป็นเรื่องแฮกอย่างเดียว สามารถดำเนินการโดยไม่ต้องล็อกอิน account Line ของคุณเลยครับโดย contact-cc.line.me เป็นศูนย์รับแจ้งทุกปัญหาการใช้งานของ Line ครับและที่สำคัญเลยคือ Line เนี่ยจะไม่ขอรหัสผ่านจากคุณในทุกกรณีเลยครับเสริมนะครับใครต้องการแก้ปัญหาอื่นๆด้วยตัวเองเนี่ยก็สามารถเข้าไปดูวิธีแก้ปัญหาได้ด้วยที่เว็บไซต์ help.line.me หรือจะแอดบัญชีทางการก็ได้นะครับที่ @linehelpth ครับ อีกหนึ่งกรณีครับที่คุณจะเจอก็คือมีคนแอดเข้ามาหาเรานะครับแล้วเราก็ไม่รู้จักส่งข้อความไม่พึงประสงค์มาส่งลิงก์อะไรมาให้เราก็ไม่รู้จะหลอกให้เราคลิกนะครับอาจจะสร้างความเสียหายให้คุณได้อันดับแรกที่ต้องทำเลยคืออย่าคลิกลิงก์ครับคุณผู้ชมฮะอันนี้สำคัญมากใครถ้าเราไม่รู้จักส่งลิงก์อะไรมาให้เราก็ไม่รู้เนี่ยอย่าไปคลิกนะครับอันนี้เรียกว่าเป็น basic หลุมพรางแรกของมิจฉาชีพเลยฮะที่เขาจะแฮ็กเราหรือว่าเขาจะทำให้เราเกิดความเสียหายขึ้นเราสามารถจัดการกับพวกนี้ได้นะครับโดยการกด report ครับให้ทาง LINE เนี่ยเขาพิจารณาปิด account พวกนี้ไปเลยโดยกดที่เครื่องหมาย3ขีดบนมุมขวาห้องแชทครับเลือกตั้งค่าอื่นๆและเลือกกดรายงานแล้วก็เลือกเหตุผลที่จะรายงานครับแล้วก็กดตกลงส่งไปได้เลยง่ายมากๆเลยนะครับและวิธีนี้เนี่ยสามารถใช้กับพวก Official Account ปลอมได้ด้วยนะครับหรือว่าบัญชีทางการปลอมก็รายงานได้เช่นกัน พูดถึงบัญชีทางการปลอมนะครับหรือว่า Line Official Account ปลอมไปนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางเลยที่มิจฉาชีพเนี่ยใช้มาหลอกเราได้ซึ่งบัญชีทางการปลอมนี้มาในหลากหลายรูปแบบนะครับอย่างเช่นธนาคารนะฮะหรือว่ามาจากภาครัฐต่างๆหน่วยงานต่างๆทำให้เราเกรงกลัวทำให้เราตกใจจุดประสงค์เขานะครับก็คือมาหลอกให้เรากรอกข้อมูลส่วนตัวนะครับหรือว่าหนักๆเลยคือให้โอนเงินไปชำระพวกค่าปรับต่างๆซึ่งมีวิธีสังเกต account ปลอมพวกนี้ง่ายมากๆนะครับวิธีการดูง่ายมากๆนะครับให้ดูที่โล่ด้านหน้าชื่อของเขาเลยนะครับถ้าชื่อพวกนี้ไม่มีโล่สีเขียวกับโล่สีน้ำเงินเนี่ยก็อาจจะเป็นบัญชีปลอมบัญชีไหนที่มีโล่สีเขียวกับสีน้ำเงินเนี่ยหมายความว่าได้รับการ Verify หรือว่าการันตีจากทาง LINE นะครับว่ามีความปลอดภัยถ้าให้สรุปง่ายๆเลยคือดูโล่เป็นหลักเลยนะครับถ้า Verify แล้วเนี่ยก็มีโล่สีเขียวกับโล่สีน้ำเงินนะครับแต่ว่าโล่ที่ไม่มี2สีนี้เนี่ยหรือว่าสีเทาๆทึบๆเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าปลอมทุกอันนะครับอันนี้ก็ต้องพิจารณากันด้วยอย่างเช่นถ้าเป็นธนาคารกับภาครัฐเนี่ยยังไงเขาก็ต้อง Verify มาอยู่แล้วเป็นเขียวไม่ก็น้ำเงินนะครับอันนี้ก็เป็น1จุดนะครับอันต่อไปก็คือแน่นอนฮะไม่คลิกลิงก์ซีซัวจากคนที่เราไม่รู้จักนะครับหรือว่ากรอกข้อมูลส่วนตัว ให้กับ Account ที่เราไม่รู้จักครับ อันนี้ก็ถือว่าสำคัญมากๆ รู้ไว้ 4 ข้อนี้ครับ รับรองว่าจะช่วยปกป้องบัญชี LINE ของคุณได้อย่างแน่นอนให้ปลอดภัยจากพวกมิจฉาชีพพวกนี้ที่จะมาหลอกทำให้เราเสียหาย หลอกให้เราโอนเงิน หลอกข้อมูลส่วนตัวจากเรานะครับ นอกจากนี้ครับคุณผู้ชม LINE เขายังมีทิปสนุกๆนะครับ ช่วยคุณใช้ LINE ได้ดียิ่งขึ้นมีประสิทธิภาพมากขึ้น ในรูปแบบคลิปวิดีโอสั้นๆมาให้ชมกันด้วย สามารถติดตามช่องทางต่างๆของ LINE ได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Line Thailand นะครับ มีทาง Twitter เอง Line Official Account และ Line Today ที่แท็บ Content ของ Line ครับ ฝากไว้ด้วย ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งข้างปุ่ม Subscribe ให้ Q TAYMEE ด้วยละกันนะครับ แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ คลิปหน้ากับผม Q TAYMEE ครับ คลิปนี้ขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อน เจอกัน สวัสดีครับ